สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูนะครับเป็นต้นอ่อนนะครับของต้นบีโกเนียนะครับที่ชำจากใบ เราจะมาดูกันนะครับว่ามันขึ้นมันจะมาในลักษณะไหนครับ อันนี้ก็เป็นบีโกเนียที่ผมชำไว้ก่อนหน้านั้นนะครับ ก่อนที่จะทำคลิป นำเสนอไปคลิปแรก อันนี้ก็เป็นชุดแรกๆที่ผมทำเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ต้นอ่อนนะครับที่แทงออกมาจาก ใบนะครับ ที่เราเอามาปักชำเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นใบเก่า ที่เราตัดมาจาก ใบจากต้นแม่นะครับ ที่มันอาจจะมีสภาพที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ เพื่อนๆก็จะสังเกตนะครับว่ามันจะ แทงยอดออกมาเห็นไหมครับ นี่เป็นสีแดงๆแบบนี้เลยนี่เห็นไหมครับตรงนี้ มาแบบนี้ก่อนแล้วเขาก็จะค่อยๆแตกออกมาเป็นใบแบบนี้นะครับนี่ ก็จะได้ต้นบีโกเนียต้นเล็กๆนะครับ ก็ นี่เห็นไหมเพื่อนๆดูว่าขนาดใบที่มันเหลืองๆเนี่ยใบเก่าๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามันติดเนี่ยยังไงมันก็ขึ้นนะครับ เป็นต้นอ่อนๆขึ้นมา นี่ ให้ดูอันนี้ก็อย่างส่วนต้นนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่ามีรากแล้วนะครับ เขาน่าจะมีหน่อแต่ว่ากำลังจะแทงขึ้นมานะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นได้เลยว่า มันจะ ไม่ตายนะครับ ไม่เน่าด้วยเห็นไหมแล้วก็ เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะ ตัดใบขอบตรงนี้ออกได้หรือว่าไม่ตัดก็ได้นะครับ เห็นไหมครับดินที่ผมใช้ก็จะเป็นเนี่ยดินผสมขุยมะพร้าวชื้นๆเลย นี่ไม่ค่อยไม่มีวัสดุอะไรมากหรือถ้าเกิดบางท่านเนี่ยอาจจะใช้เป็นเศษ อิฐเศษกระถางแตกนะครับ เป็นเศษก้อนหินก้อนกรวดอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะนำมาใช้เป็นวัสดุปลูก ได้เหมือนกันนะครับ แต่อย่างผมส่วนตัวก็คือชอบเป็นพวก กาบมะพร้าวกับผสมดินมากกว่า เพราะว่ามันปลูกง่ายแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นได้นานนะครับ เพราะว่า เวลารดน้ำเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้มีเวลาออกมารด สักเท่าไหร่ ก็จะ ใช้เป็นวัสดุที่มัน ทน ซึมซับน้ำได้นานมากกว่านะครับ อย่างต้นนี้ก็เป็น บิโกเนียอีกต้นหนึ่งครับ คือต้นใบใบเขาเน่าไปละ แต่เหลือยังเหลือต้นหน่อออกมาเห็นไหมครับ เขาจะค่อยๆโตทีนิดทีนิด นี่ โอเค เดี๋ยวผมจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็จะเป็นการอัปเดตให้ดูนะครับ ก็ว่าถ้าเกิดว่าชำใบเนี่ยต้นอ่อนมันก็จะเป็นประมาณนี้ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะลองไปทำตามดูนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรที่อยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆ หรือว่ามีคำถามก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ